สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม The Dark Pluk นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังดูเรื่อง Dune นะครับผม ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมก็รอเรื่องนี้มานานมากนะครับผม เพราะว่าเรื่อง Dune เนี่ยผมก็ติดตามมาตั้งแต่นิยายละ แล้วทีเนี้ยก็มีเวอร์ชันก่อนหน้านั้น คือเวอร์ชันปี 1984 ซึ่งผมก็ลองได้ดู พอดูปุ๊บก็หลับก่อน <laughs> มันสื่อถึงอะไรผมก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วแบบมันดูแล้วคือมันไม่สนุกอ่ะนะ ผมก็เชื่อว่าอ่ะก็จะมีใครสักคนอ่ะมารีเมคไอ้หนังเรื่องนี้ใหม่จนกระทั่งไอ้ผู้กำกับเดนิส วิลเนิฟคนที่เคยกำกับเรื่องชิคาริโอหรือ Blade Runner 2049 เนี่ยซึ่งผู้กำกับคนนี้ผมก็ชอบมากเนาะเขาก็บอกว่าเขาจะประกาศสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ cast นักแสดงที่แบบว่าอุ้ยนักแสดงนี่ชั้นนำเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทิโมธี ชาลาเมตหรือไม่ก็จะเป็นคาเวียร์บาเดมหรือจอชโบลินแล้วก็เจสันโมมัวเนี่ยอ่ะแล้วทีเนี้ยพอประกาศสร้างเสร็จปุ๊บอ่ะมีกำหนดวันฉายซึ่งจริงๆอ่ะกำหนดวันฉายก็คือ ธันวาปีที่แล้วอ่ะผมก็แบบเนี่ยรอดูเลยแบบเฮ้ยมันต้องดีแน่ๆเลยครับแต่ปรากฏว่าพอในโลกเนี้ยมันมีโควิดปุ๊บ มันก็เลยต้อง ย้ายต้องเลื่อนไปปี 2021 ตอนแรกก็ไม่ได้กำหนดว่าจะฉายตอนไหนแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็ได้กำหนดฉายก็คือตุลาปี 2021 ซึ่งโอ้โหโคตรนานในทีนี้ ก็แบบหาอะไรทำแบบรอเกอร์ไปเลยทีเดียว ซึ่งอ่ะพอเวลาผ่านไปปุ๊บอ่ะผมก็ได้มาถึงวันที่ 21 นี่แหละอ่ะผมก็ได้ดูสักทีแต่สิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุดก็คือผมอ่ะ ไม่ได้ดูในโรง IMAX นะครับเพราะว่า คือผมอ่ะก็ติดภารกิจในต่างจังหวัดแล้ว คือผมก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วย ก็เลยไม่สามารถไปที่กรุงเทพได้เพื่อไปดูที่โรง IMAX โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าโรง IMAX อ่ะมันอยู่แค่โซนกรุงเทพอ่ะโซนภาคกลางอย่างเดียว ก็เลยได้ดูโรงธรรมดา แล้วทีเนี้ยพอได้ดูเรื่อง Dune เสร็จปุ๊บผมก็บอกเลยว่า น่าดูใน IMAX มากเพราะว่าหนังเรื่อง Dune เนี่ย มันเป็นหนังที่แบบมีศิลปะในการทำฉากที่อลังการมากงาน production คือเขาแบบโอ้โหสุดจริงอ่ะคือแบบดูแบบ epic ยิ่งใหญ่แบบอลังการสุดๆอ่ะแล้วคือฉากยานหรือฉากแบบว่านักรบอะไรเงี้ยมันดูแบบ ดู hype ดูมีความเป็นแบบ โหความยิ่งใหญ่ของมันอ่ะ แล้วคือไอฉากยานอ่ะยานที่ปรากฏในหนังเรื่อง Dune เนี่ยมันก็จะออกแนวแบบมีอารยธรรมแบบยุคโบราณผสม modern ถ้าใครเคยตามหนังเรื่อง Arrival อ่ะหนังที่เดนิส วิลเนิฟเคยกำกับไว้เนาะมันก็อารมณ์ประมาณนี้เลย เนี่ยแล้วมันทำให้แบบดูแบบโอ้โหรู้สึกแบบขนลุกอ่ะขนลุกทุกๆวินาทีอ่ะแล้วถ้ายิ่งน่ะผมเชื่อนะถ้าดูใน IMAX ปุ๊บมันจะแบบโอ้โหยิ่งอ้าปากค้างอ่ะขนาดแบบดูจอแบบธรรมดามันยังอ้าปากค้างเลยนะเว้ย แล้วทีเนี้ยคือในส่วนงาน CG อ่ะก็คืออ่ะ มันก็อลังการอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยคือไม่เถียงเลย คือมันยิ่งใหญ่สมราคาคุยจริงๆนะแล้วก็พอมันมี ดนตรีบรรเลงซึ่งดนตรีบรรเลงก็คือ Hans Zimmer คนที่เคยบรรเลงเพลงของหนังเรื่องอะไรวะ The Dark Knight หรือไม่ก็ Lion King ไอคนเนี้ยเป็นปรมาจารย์อยู่แล้วในการประพันธ์เพลงอ่ะพอๆกับจอห์นวิลเลียมนี่แหละ ซึ่ง พี่แกเป็นคนที่แบบทำบรรเลงเพลงได้บิ้วอ่ะบิ้วสุดๆเลยอ่ะแบบดูว่ามันมีแบบมีความยิ่งใหญ่อ่ะแล้วบวกกับงานภาพที่มันโคตรอลังการอ่ะบอกเลยว่าแบบ ขนลุกมากอ่ะที่ขนลุกก็ไม่ใช่อะไรนะปวดขี้แต่ลุกไม่ได้เพราะกำลังอึ้งกับทัศนียภาพอันงดงามอ่ะแต่ทีเนี้ยคือไอ้เรื่องงานภาพอ่ะอันนี้คือยังไงก็แบบ เต็ม10ให้ล้านเลย เอาเรามาดูในส่วนของด้านเนื้อเรื่องกันดีกว่าไอ้ด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเรื่อง Dune อ่ะ มันจะทรงเดียวกับ Blade Runner 2049 เลยก็คือมาทรงแบบ เล่าแบบเรื่อยๆเล่าแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าเรื่อง Dune เนี่ยตัวละครมันเยอะ เยอะมากแล้วก็มี detail ที่แบบว่าโคตรอภิมหาละเอียดเลยถ้าใครเคยตามนิยายอ่ะบอกเลยว่า โคตรเยอะแล้วทีเนี้ยมันเป็นงานที่แบบยากมากสำหรับเดนิส วิลเนิฟเนาะเพราะว่าจะต้องทำหนังยังไงให้มันดู hype มากที่สุดแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนมากที่สุดเพราะว่าพี่แกเคยทำ Blade Runner 2049 แล้วอ่ะมันเฉพาะกลุ่มจริงๆนะแต่มันจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบดูแบบแนวสายบันเทิงเพราะว่าตอนนั้นเพื่อนมันเคยดูเรื่อง Blade Runner 2049 เนาะ ซึ่งผมอ่ะชอบดูแนวแบบบันเทิงก็ได้หรือจิตวิทยาหรือสายแบบศิลปะในโรงภาพยนตร์แต่เพื่อนอ่ะมันจะชอบแนวแบบ ถ้าไปสายบันเทิงสายบู๊สายแบบแอคชั่นก็คือแบบไปทางนั้นจริงๆนะแต่พอมาดูเรื่อง Blade Runner จริงๆเนี่ย เพื่อนส่ายหัวเลยแม่งพยายามจะออกเกือบทุกวินาทีจริงๆแต่สำหรับเรื่อง Dune เนี่ยมันก็พยายามที่จะ เจาะตลาดให้เข้ากับทุกคนให้ได้มากที่สุดเนาะแต่ทีเนี้ยไอ้ช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันจะต้องปูบทตัวละครต่างๆว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหนคนนี้เป็นยังไงปกครองดาวไหนบ้างมีจุดประสงค์อะไรบ้างคนนี้คือใครนู่นนี่นั่นบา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 ซึ่งก็อย่างที่บอกคือตัวละครมันเยอะ มันก็ต้องใช้เวลาในการปูเรื่องค่อนข้างนาน ทำให้ช่วง3หรือ40นาทีแรก บางคนนี่คือถ้าเบื่อก็คือเบื่อไปเลยอ่ะก็คือแบบง่วงขนาดผมยังแบบรู้สึกแบบเกือบหลับอ่ะนิดนึงอ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดไม่มีฉากเกี่ยวกับ พวกงานภาพที่แบบโหย epic ยิ่งใหญ่อลังการนะ น่าเบื่อแน่นอนแล้วทีเนี้ย พอ ช่วง3หรือ40นาทีแรกอ่ะเขาก็ปูบทตัวละครปูบท detail ต่างๆมาพอสมควรละ มันจะมาถึงจุดที่มีจุดไคลแม็กซ์ช่วงประมาณกลางถึงท้ายเรื่องมันจะทำให้หนังมันดูสนุกขึ้น ดูแล้วแบบมันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ทำให้เราแบบ อินกับตัวละครได้มากขึ้น เหมือนแบบเราเอาใจช่วยตัวละครตัวนั้นๆอ่ะแต่ในส่วนในเรื่องนี้ผมก็จะแบบ เอาไว้ ค่อยเจาะลึกอีกทีหรือไม่ก็ผมต้องไปดูครั้งที่2แต่ถ้าครั้งที่2อ่ะถ้าเป็นไปได้คือผมจะดูใน IMAX เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องดูใน IMAX จริงๆ ถึงจะคุ้มค่ามากๆในส่วนของนักแสดงไอ้นักแสดงอ่ะมันก็ระดับ A-list กันหลายคนมากนะผมจะไล่มาตั้งแต่ทิโมธี ชาลาเมตที่เป็นพระเอกก็คือพอล อาร์คิดิสอะไรนั่นน่ะ ซึ่งจริงๆชื่อตัวละครผมยังจำไม่ค่อยได้อ่ะมันเยอะจัด ไว้ผมจะค่อยไล่อีกทีนะ ตั้งแต่ทิโมธี ชาลาเมตมาเจสันโมมัวเอาจริงนะเจสันโมมัวเป็นคนที่โคตรเท่ที่สุดในเรื่องก็ว่าได้อ่ะถ้าไม่นับไอ้พระเอกของเรื่องอย่างทิโมธี ชาลาเมตเนาะ เจสันโมมัวคือคนที่แบบโคตรเท่เท่ของเท่มากอ่ะผมยังชอบเขาเลยอ่ะ ถ้าเจสันโมมัวเท่ในอควาแมนแล้วเรื่องนี้โคตรเท่ยิ่งกว่าแบบเป็นตัวละครที่ผมแบบโคตรเอาใจช่วยมากที่สุดแล้วอ่ะ แล้วก็ยังมีคนที่เคยรับบทเป็นธานอสอย่างจอชโบลินแล้วก็มาที่เจสันไอแซค ส่วนนักแสดงนำหญิงอย่างเซนเดย่าถึงจะออกน้อยแต่ก็เป็นจุดสำคัญของเรื่อง แล้วก็มีใครนะรีเบคก้าเฟอร์กูสันคนนี้ก็เคยเล่นMission Impossible คนนี้ก็ โคตรสวยสะพรึงนะในเรื่องอ่ะถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นแม่ของพระเอกก็เถอะแต่ทีเนี้ยเหมือนนางเล่นเป็นนางเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้อ่ะแบบเป็นอีกคนที่แบบเอาใจช่วยมากๆอ่ะผมก็แบบโอ้ชอบอ่ะแล้วแบบนางแบบโอ้ยออร่าเปล่งปลั่งมากเลยอ่ะซึ่งไอ้เรื่องการแสดงก็ดีทุกคนมีมิติกันทุกคนผมชอบ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากการปูบทตัวละครตั้งแต่ช่วงแบบ 30-40 นาทีแรกนี่แหละ มันก็เลยดูอินไปกับมัน แต่ข้อเสียก็คือก็นั่นแหละมันก็เหมือนมันเล่าแบบเรื่อยๆเอื่อยๆอ่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจเนาะว่าเขาก็ต้องพยายามแบบปูบทตัวละครให้ได้มากที่สุด อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าให้ผมเปรียบเทียบระหว่างงานก่อนหน้านั้นอย่าง Blade Runner 2049 หรือกับ Dune ซึ่งไอ้สองเรื่องเนี้ยไอ้ทรงงานอ่ะมันคล้ายๆกันเรื่องความไฮป์ความยิ่งใหญ่ความอลังการอะไรของมันอ่ะแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือเนื้อหาด้านความบันเทิง ซึ่งผมยกให้ว่าเรื่อง Dune เนี่ยมันให้ความบันเทิงได้มากกว่า Blade Runner 2049 มากพอสมควรเพราะว่าไอ้ Blade Runner 2049 เนี่ย งานมันก็จะแบบเล่าแบบสไตล์เรื่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไปประมาณนี้ก็จริงแต่ 2049 เนี่ยมันจะออกแนวแบบไซไฟปรัชญา ทำให้เราแบบต้องขบคิดตลอดเวลาว่าไอ้ตัวละครนี้มันต้องแบบเปรียบเทียบอย่างนู้นอย่างนี้นะ หรือจะไอ้ Blade Runner เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับ ออกแนวสไตล์สืบสวนอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันจะมีปริศนาที่แบบมาให้เราคิดทุกๆวินาทีอ่ะมันทำให้เราแบบต้องฉุกคิดเนาะแต่สำหรับ Dune น่ะ ถึงแม้ว่าช่วง 30 นาทีแรกอะมันจะปูบทตัวละครแต่มันจะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนขนาดนั้นไอ้ที่ซับซ้อนก็คือ ตัวละครและ detail มันจะเยอะมากเกินไปนี่แหละทำให้เราแบบต้องตามให้ทันจริงๆถ้าตามไม่ทันเรามาดูจุดไคลแม็กซ์เราก็จะงงได้ว่าไอ้นี่มันใครวะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวอะไรเฟย่าอะไรนะเฮ้ย ไอโอนี่ใครอ่ะอันนี้เอ้ามันมายังไงวะเอ้าทำไมเขามาบุกนั่นแหละงงแน่ถ้าตามไม่ทัน เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆนั่นแหละอันนี้คือจุดข้อเสียแบบเล็กน้อยอ่ะยิงไม่ค่อยเล็กน้อยหรอกถ้าคนที่แบบดูสายบันเทิงนะ ก็ สรุปให้เลยกันนะครับว่าเรื่อง Dune อ่ะมันก็เป็นหนังแนวแบบไซไฟการเมือง มีปรัชญานิดนึง แต่เป็นงานที่ ถ้าคนที่แบบดูสายบันเทิงอ่ะมันก็พอดูได้นะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบดูสนุกอะไรแต่ถ้าคนที่ชอบดู งานแบบ เน้นงานภาพสวยๆแบบดู epic ยิ่งใหญ่อลังการอ่ะคือเรื่องนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนสำหรับเรื่องนี้ผมก็ให้ประมาณ9เต็ม10เนาะที่หักไป1ก็อย่างว่าอ่ะช่วงต้นเรื่องอ่ะอาจจะแบบเล่าเรื่องแบบช้าไปนิดนึงแต่ก็ต้องเข้าใจได้แหละว่ามันต้องการปูบทตัวละครแล้วก็ detail ต่างๆให้มันมากขึ้น เพื่อให้มันแบบไปสู่สุดจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอะไรประมาณนี้ รวมถึงตอนจบก็ ยังไงมันก็ต้องมีค้างคาแน่นอนอ่ะเพราะว่ามันก็จะหั่นเป็น2 part เนาะ ก็คือ part 2ก็คือมันแบบมันต่อเนื่องจาก part แรกเลยอ่ะแล้วอีกอย่างคือเนื้อเรื่องในที่เราดูในภาคเนี้ย มันก็เอามาจากในนิยายอ่ะแค่ประมาณเกือบครึ่งนึงอ่ะ เหมือนมันหั่นครึ่งอ่ะเพราะในนิยายอ่ะคือมันรายละเอียดอ่ะมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะจริงๆอ่ะ ซึ่งผมเคยอ่านอ่ะผมยังเบื่อเลยอ่ะ แล้วพอเบื่อปุ๊บผมก็ไม่ค่อยได้อ่านอ่ะ ผมก็นะพอมาตามหนังอีกทีเผื่อหนังมันทำให้มันเข้าใจได้บ้างแต่ฉบับปี84ก็คือ งงแดกครับผมไม่ดูเลยแต่พอมาเป็นฉบับของวีเนิร์ฟก็โอเคใช้ได้อยู่ นะครับโดยรวมก็ถือว่า ชอบเหมือนกันนะชอบมากอ่ะ และแนะนำนะครับถ้าใครอยากจะไปดูก็คือไปดูแบบระบบ IMAX คือคุ้มที่สุดแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะไปดูใน IMAX ที่กรุงเทพจริงๆก็คือ ก็ไปดูโรงธรรมดาก็ถือว่า สุดเหมือนกันโอเคเหมือนกันขนาดผมดูแบบระบบธรรมดานะ มันก็รู้สึกโอ้ย hype ยิ่งใหญ่แล้วอะแต่ถ้า IMAX คือจะแบบโอ้ย hype แบบว่า ยิ่งใหญ่ epic อลังการมากกว่าเดิมอะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ บอกความรู้สึกว่าเรื่อง Dune อ่ะมันดูแล้ว มีความรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามคลิปใหม่ได้นะครับช่องนี้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ